ข้าวต้ม วังน้ำเขียวเลควิว ที่วังน้ำเขียวเลควิวนะครับอาหารเช้าวันนี้นะครับนอกจากจะมี ข้าวต้มแล้วเขาก็ยังมีผัดหมี่โคราชนะครับนี่ที่คุณผู้ชมเขามีชื่อเสียงนะครับผัดหมี่โคราชโด่งดังอ่ะลองดู วังน้ำเขียวเลควิวนะครับวันนี้เขามีอะไรทาน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวันนี้เขามีอะไรทานบ้าง ตรงนี้เป็นบริเวณของโรงอาหารของ วังน้ำเขียวเลควิวนะครับ ดูวิวนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าเขามีอะไรทานบ้างตรงนี้ อ๋อ เป็นสลัดนะครับตรงนี้ข้าวต้มน่าจะยังไม่มานะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมวิว วังน้ำเขียวเลควิว อยู่บริเวณของเขื่อนลำพระเพลิงนะครับเขื่อนลำพระเพลิง ก็คงจะเป็นอำเภอปักธงชัยแหละครับส่วนหนึ่งครับ เดี๋ยวไปรับประทานอาหารกันนะครับกับวิวสวยๆครับเช้านี้
อันนี้ตำรวจบอกเราช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะ
ข้าวต้ม
ก็เบิกตัวเขาออกจากห้องขังมานะคะ
เหมือนเดิมนะครับเหมือนเมื่อวานเลยนะครับ
ซึ่งตอนที่คุมตัวออกมาเนี่ยเขาก็ยังปิดปากเงียบอยู่นะแต่พอขึ้นรถไป
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทานข้าวต้มกัน
ขึ้นรถคุมตัวไปเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้ที่ก่อเหตุเนี่ย
อีกหนึ่งวันนะครับคุณผู้ชม มาแล้ว ข้าวต้มที่ใส่ขิงเยอะๆนะครับ ผมชอบขิงนะครับใส่ขิงเยอะทีเดียวครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับทีนี้ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับ ข้าวต้ม วังน้ำเขียวเลควิว เห็ดหอมชิ้นใหญ่ๆ ทานขิงเยอะๆครับมีประโยชน์ เห็ดหอมชิ้นใหญ่มาก ที่วังน้ำเขียวเลควิวนะครับอาหารเช้าวันนี้นะครับนอกจากจะมี ข้าวต้มแล้วเขาก็ยังมีผัดหมี่โคราชนะครับนี่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับนี่ เป็นผัดหมี่โคราชนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูว่าผัดหมี่โคราชนั้นรสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับเขามีชื่อเสียงนะครับผัดหมี่โคราชโด่งดังอ่ะลองดู ไม่ต้องเติมเครื่องไม่ต้องปรุงเครื่องเลยนะครับอร่อยแล้วนะครับ ผัดหมี่โคราช วังน้ำเขียวเลควิวนะครับ ต้องกินกับต้นหอม อร่อยครับ เวลากินต้อง กินกับต้นหอมนะครับรสชาติ ก็จะออกหอมๆด้วย ต้นหอมนะครับนี่ กินกับต้นหอมนะครับ อร่อยเด็ดทีเดียว อร่อยเด็ดมากครับ ผัดหมี่โคราชของ วังน้ำเขียวเลควิวรีสอร์ทนะครับ ไปแล้วครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ